ต่อไปเป็นการอบรมการใช้งานสำหรับผู้ดูแลระบบตารางเวร นอกจากผู้ดูแลระบบที่ทำหน้าที่ตั้งค่าและกำหนดเงื่อนไขต่างๆ แล้ว ยังมีบทบาทของผู้ใช้งานคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 เจ้าหน้าที่ธุรการของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งมีหน้าที่ในการสร้างตารางเวรรวมถึงการแก้ไขข้อมูล และสามารถดูรายละเอียดข้อมูลตารางเวรของหน่วยงานตัวเองได้ กลุ่มที่ 2 บุคลากรหรือผู้ปฏิบัติงาน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการขอแก้ไขข้อมูล และการขอแลกเวร กลุ่มที่ 3 คือหัวหน้างานหรือหัวหน้าสาขาทำหน้าที่อนุมัติตารางเวร กลุ่มที่ 4 ผู้อำนวยการฝ่ายหรือผู้บริหารทุกระดับสามารถเข้ามาดูข้อมูลรายงานต่างๆ ในระบบได้ โฟลว์การทำงานของระบบตารางเวร เริ่มจากเจ้าหน้าที่ธุรการทำการสร้างตารางเวรในระบบ เสร็จแล้วส่งให้หัวหน้างานหรือหัวหน้าสาขาพิจารณาอนุมัติ กรณีไม่อนุมัติ ธุรการหรือผู้จัดทำตารางเวรทำการแก้ไขข้อมูลตารางเวรอีกครั้ง กรณีได้รับการอนุมัติแล้วระบบจะดึงไปแสดงให้บุคลากรดูตารางเวรของตัวเองได้ กรณีพบว่าข้อมูลการปฏิบัติงานไม่ตรงกับตารางเวร บุคลากรจะขอแก้ไขข้อมูลในระบบ แล้วระบบจะส่งกลับไปให้ธุรการ ทุกวันที่ 1 ระบบจะทำการประมวลผลข้อมูลการลงเวลาปฏิบัติงานตามที่ตั้งค่าไว้ จากนั้น ธุรการของหน่วยงานสามารถตรวจสอบข้อมูลการลงเวลา และแก้ไขงานให้ถูกต้อง เมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว ธุรการกดส่งข้อมูลให้หัวหน้างานทำการพิจารณาอีกครั้ง โดยหัวหน้างานจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 4 และทุกวันที่ 5 ระบบจะประมวลผลข้อมูลการลงเวลาครั้งที่ 2 โดยหลังจากประมวลผลครั้งนี้แล้ว ระบบจะปิดไม่ให้หน่วยงานแก้ไขตารางเวร แต่ยังคงเปิดสิทธิ์ให้ Admin HR แก้ไขได้ รายการที่มีการแก้ไขหลังการประมวลผล ให้ทำเป็นตกเบิกในเดือนถัดไป จากนั้นระบบจะดึงข้อมูลดังกล่าว ไปใช้ในการคำนวณเงินเดือนรวมถึงการเบิกจ่ายสวัสดิการและค่าตอบแทนต่างๆ ข้อมูลตั้งต้นที่แอดมินของระบบตารางเวรต้องจัดเตรียม ประกอบด้วย ประเภทเวรหรืองาน วิชาชีพที่ขึ้นเวร จุดขึ้นเวร ตั้งค่าตารางเวร อัตราค่าตอบแทนและระดับสมรรถนะเพื่อใช้ในการกำหนดอินชาร์ตในตารางเวร การจัดการข้อมูลตั้งต้น เริ่มที่การกำหนดประเภทเวร เช่น เวรเช้า บ่าย ดึก และการกำหนดการงานย่อย ยกตัวอย่าง เวรเช้าแบ่งเป็นช1ถึงช6และยังสามารถกำหนดช่วงเวลาของการงานว่าเริ่มกี่โมงถึงกี่โมง วิชาชีพที่ขึ้นเวร เป็นระบบสำหรับกำหนดว่าตำแหน่งใดบ้างที่มีการจัดตารางเวร เนื่องจากบางตำแหน่งก็ไม่ต้องจัดตารางเวร ข้อมูลในส่วนนี้บริษัทได้กำหนดค่าตั้งต้นไว้ให้แล้ว หากต้องการแก้ไข ผู้ดูแลระบบตารางเวรสามารถเข้ามาตรวจสอบรายชื่อตำแหน่งต่างๆที่ใช้ในการจัดตารางเวรได้ การกำหนดจุดขึ้นเวร เป็นระบบสำหรับเก็บข้อมูลพิกัดที่เปิดให้ลงเวลาทำงาน ตามตำแหน่ง GPS แบ่งเป็นอาคารต่างๆ แต่ละอาคารสามารถมีจุดเช็คอินได้มากกว่า 1 จุด ซึ่งพนักงานสามารถลงเวลาได้ในรัศมี 5 เมตรจากจุดที่กำหนด ผู้ดูแลระบบตารางเวรสามารถตั้งค่าการประมวลผลได้ 2 แบบ คือแบบ auto และแบบ manual สามารถกำหนดวันที่และเวลาที่ต้องการให้ระบบประมวลผลได้ ปัจจุบันจะเซตไว้วันที่ 1 และวันที่ 5 ของทุกเดือน นอกจากนี้ยังสามารถตั้งค่าแถบสีของระดับสมรรถนะของบุคลากร เพื่อให้สามารถจัดเวรได้ตามเงื่อนไข เช่น บางหน่วยงานกำหนดว่าต้องมีระดับอาวุโสอย่างน้อย1คนเป็นต้น การตั้งค่าสีของงานที่แสดงในตารางเวรก็สามารถกำหนดค่าได้เช่นกัน ผู้ดูแลระบบตารางเวรสามารถกำหนดระดับสมรรถนะของบุคลากรเพื่อนำไปแสดงในตอนจัดตารางเวรได้ โดยกดปุ่มเพิ่ม เลือกรายชื่อ แล้วกำหนดระดับที่ต้องการ การกำหนดอัตราค่าตอบแทน ประกอบด้วย ระบุตำแหน่งที่ต้องการ ระบุเงื่อนไขการลงเวลา เช่น บางเวรต้องขึ้นปฏิบัติงานก่อนเวลา 15 นาที หรือห้ามปฏิบัติงานติดต่อกันเกิน 7 วัน ห้ามเวรดึกต่อเช้า ห้ามเวรบ่ายต่อดึกเป็นต้น ในส่วนของค่าตอบแทน สามารถกำหนดได้ทั้งของเวรปกติ เวร on call และค่าตอบแทนของเวรที่เป็นพาร์ทไทม์ โดยเวร on call สามารถตั้งค่าว่าไม่ต้องเช็คเรื่องการมาสาย หรือกลับก่อนเวลาได้ ธุรการของหน่วยงานหรือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ สามารถเข้ามาสร้างตารางเวรของหน่วยงานตัวเองได้ โดยกดปุ่มสร้างใหม่ เลือกเดือน ปี แล้วกดปุ่มแสดง ระบบจะดึงรายชื่อในหน่วยงานนั้นๆมาเพื่อให้ทำการจัดตารางเวร เลือกงานที่ต้องการ แล้วสแตมป์ลงบนช่องเวรประจำวันของแต่ละคน ระบบจะแสดงยอดรวมไว้ให้ว่าแต่ละคนมีเวรเช้า บ่าย ดึกกี่วัน วันหยุดกี่วัน มีโอทีกี่วัน เมื่อจัดเสร็จแล้วกดปุ่มบันทึก ระบบจะส่งข้อมูลไปให้หัวหน้างานหรือหัวหน้าสาขาทำการอนุมัติ ต่อไปเป็นการอนุมัติตารางเวร โดยหัวหน้างานต้องเข้ามาตรวจสอบและอนุมัติในระบบ เลือกเมนู อนุมัติตารางเวร จากนั้นกรองข้อมูลสถานะที่เป็น รออนุมัติ แล้วกดปุ่มแก้ไข ระบบจะแสดงข้อมูลตารางเวรให้พิจารณา กรณีไม่อนุมัติให้ระบุหมายเหตุ เพื่อแจ้งกลับไปยังผู้จัดทำตารางเวรแก้ไข ตารางเวรที่ได้รับการอนุมัติแล้ว ระบบจะเปิดให้พนักงานสามารถดูข้อมูลและลงเวลาทำงานได้ เมนูขอแก้ไขตารางเวรใช้สำหรับกรณีที่พนักงานทำงานไม่ตรงกับงานในตารางเวร เช่น กรณีที่จำเป็นต้องเปลี่ยนผู้ปฏิบัติงาน หรือมีการแลกเวรหน้างานกระทันหัน โดยพนักงานสามารถขอแก้ไขได้ก่อนการประมวลผล เพื่อให้ผู้จัดทำตารางเวรทำการแก้ไขกับงานให้ถูกต้อง หลังการประมวลผลแล้วจะไม่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งการแก้ไขตารางเวรจะต้องได้รับการอนุมัติจากหัวหน้างานทุกครั้ง ในส่วนของการแลกเวร พนักงานทุกคนสามารถแลกเวรได้ในระบบ โดยกดเลือกเวรของตัวเอง จากนั้นเลือกเวรของคนที่ต้องการแลก ระบบจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่าเวรที่เลือกนั้น สามารถให้แลกได้หรือไม่ ถ้าติดเงื่อนไข เช่น เวลาชนกัน หรือติดเงื่อนไขอื่นๆ ตามที่ตั้งค่าไว้ระบบจะแสดงข้อความแจ้งเตือนให้ทราบ เมื่อได้เวรที่ต้องการแลกแล้ว ระบบจะส่งคำขอไปให้หัวหน้างานพิจารณาอนุมัติ การประมวลผลข้อมูลการลงเวลา ระบบจะปิดการแก้ไขตารางเวรตามเวลาที่ตั้งไว้ แล้วจะทำการประมวลผลอัตโนมัติ ผู้ดูแลระบบตารางเวรสามารถเข้ามาติดตามการทำงานของระบบได้ว่า ประมวลผลแล้วเสร็จหรือยัง นอกจากนั้น เรายังสามารถทำการประมวลผลได้เอง เช่นในกรณีที่มีการแก้ไขตารางเวรรายคน สามารถเลือกประมวลผลได้เฉพาะคนที่ต้องการอัปเดตข้อมูล จากนั้นกดปุ่ม เริ่มประมวลผล และกดยืนยันการทำรายการ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้ว ระบบจะแสดงจำนวนรายการทั้งหมดให้ทราบ